สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมพาออกมายามรอบตอนเช้าๆครับผม ป้าขอละเงินเป็นผู้ใดอยู่กลางหนองบ่บ่หนาวบ่ <laughs> พี่น้อง โอ้สุดยอดครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมออกมาดูรอบกันพี่น้องเนาะ แต่ว่ากะ พาเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวเบลก็เห็นแล้วล่ะ มันเป็นปลาเขาที่หยังเขาพี่น้องหรือว่าคนยกนี่ ดันๆไปนั่นโป่งๆบ่เข้ามาหลายมือแล้วครับ เอา เห็นบ่นั่นพี่น้องมันมืดจักหน่อยเด้อครับผม บ่บอกหลายยายห้างครับผมลุย ปลาบ่วะเดี๋ยวผมเอาไม้ออกก่อน เอา สิแม่นอิหยังเขาให้เฮาซั่นเด้ ปลาบ่ เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ครับผม ดันรอบเข้าไปนี่โป่งๆขึ้นนะ อันเป็นปลาบ่ คือคือแท้ ปื้อจักโตพี่น้อง สองเม เข่าตั้งมือใดพี่น้องหมู่วานเด้ อุ้ยเข่าที่เข่าสองนี่พี่น้อง เก็ดหล่อนตัวหนึ่งครับผม อือหือ อือหือตัวใหญ่คู่กันครับผมกับตัวน้อย โอ้นี่เก็ดออกเลยโอ้โห สองตัวงามๆพี่น้องอือหือ อือหือ พี่น้อง เก็ดหล่อนเลยโดดอ่ะ แต่ว่าหลอกเขาเด่นออกไปเนาะ โอ้โตโต เงียบมาหลายมือแล้วพี่น้องหมานมาแล้วครับผม เอา มันหมานครับผมบัดนี้ โอ้ มันหมานพี่น้อง โตน่าจะโลตัวหนึ่งอะ แล้วก็เครื่องโลแปดขีดมั้งอีกตัวหนึ่งครับผม โอเคครับหมานมาแล้วเดี๋ยวไปใส่ถุงข้างบนกันพี่น้องบัดนี้